หนูหลับแล้วครับ
นอนก็บ่นอนมันยืนนอน
มันบ่ทันกล้านอนดอก
ผ้าห่มลอยได
เออคนดังไป้คนบ่เดียวไง
เอาอ้อยให้มันแหน่ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ
นมน้ำนมแหน่อ้อย
ก็เจอกับเรานะครับผมในช่องพายเลิศลักษณ์นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้าตัวน้อยนะครับผม วันนี้ เจ้าตัวน้อยเกิดได้หนึ่งวันแล้ว ยืนตาใสแป้วเลย เลย ยืนหลับแล้วครับยืนหลับแล้ว ยืนหลับแล้วครับ เอฟ ซี เจ้าตัวน้อยของเรายืนหลับแล้ว โอ้ นี่เราก็ก่อไฟ อ่า ไว้ให้น้องนะครับก่อไฟ ไว้กันยุง แล้วก็ กันหนาว ก่อไฟไว้ให้น้อง อะไรครับแม่หมูเป็นอะไร เป็นอะไรลูก ปล่อยให้ลูกนอนก่อน ปล่อยให้ลูกนอนก่อนลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ ถึงยากไปใช้อีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ไปแอบหลับแล้วครับไปแอบหลับแล้ว แม่หมู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ เบน
มัน
นี่ครับ เอฟ ซี
เรื่องกับเปียกบ่เพียง
เดี๋ยวเราให้พ่อเสมบังไว้ก่อนกลัวอ่า แม่โมกลัวลูกหายนะครับผมกลัวลูกหายแล้วก็ ฝั่งพ่อเสมฝั่งด้านซ้ายพ่อเสมนะครับก็จะเป็นเสาปูน กลัวแม่โมตกใจนะครับผม เลยให้พ่อเสมยืนเฝ้าฝั่งนู้นก่อน อันนี้ก็ยืนหลับแล้วเจ้าตัวเล็กของเรายืนหลับแล้ว
เดี๋ยวบ่นอนเลยที่ที่ เดี๋ยวนอน
นี่ หลับแล้ว
ไอ้มันเพียงมันเปียกมันเลยบ่
หลับแล้วครับยืนหลับเอา ยืนพิงพ่อเสมหลับเอา เมื่อยขา หาที่พิงครับเมื่อยขา ให้พ่อเสมเป็นเสาหลัก
เดือดวัว
เสาหลักพิงของหนู
คน
เออพ่อเสมอย่าขยับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา ดันพ่อเสมไปไหนลูก
เดี๋ยวต้อง
เริ่มแล้วเริ่มจะทิ้งตัวลงนอนแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มจะทิ้งตัวลงนอนแล้ว พ่อเสมก็ประคองไว้อยู่ พ่อเสมประคองไว้แล้วครับ ห่มผ้าให้หนูดีๆหน่อยหนูหนาว หนูเสมดึงดึง
ไก่คัน
ดึงผ้าขึ้นอีกไง พ่อโอ้ <laughs> ไปแห้งเถอะ อืม
ไก่คันแล้วหนึ่งรอบ
หนูน้อยผ้าห่มฟ้า
มีสองตัวแล้วเห็นว่าหนึ่งตัว
ฮึ น่า
หนึ่งตัว
ตีหนึ่งครึ่ง สามสิบกว่าว้ายโอ้ โอ้แม่โมตกใจไฟ เอา
โอ้ย
เห็นว่าหนาวนะก็เลยผิงไฟให้
โอ้หนูหนูหนูตกใจกองไฟ
หนาว
หนูตกใจกองไฟ
ไฟ
ตกใจตกใจครับตกใจ โอ
เนี่ย้ครับซ้อมไปแสดงแสงสีครับ
เออ
ซ้อมไปงานช้างครับ
ซ้อมไปไทย
ซ้อมไปงานช้างนั่น
ซ้อมไปงานสาย
เวลาเขายิงปืนใหญ่นะ
บัม <laughs> โอ้ยเสาจังได้ขยับดีแท้เสานี้
แม่ถอยคนถอย
<laughs>
แต่เกียร์ถอยด้วยเหรอครับ
โอ้ยถอยไปใส่ <laughs> ถอยไปแล้วโอ้ยจะไปนั่งเก้าอี้
บ่ บ่มีเกียร์นะมีแต่เกียร์ถอย
โอ้ยจะไปนั่งเก้าอี้ โอ้ยจะไปนั่งเก้าอี้แล้วเอซี จะไปนั่งเก้าอี้แล้วครับ
นอนทิ้งเสา ตกใจไฟแล้ว
แม่โมก็เป็นห่วงครับเป็นห่วง เป็นห่วงลูกชาย โอ้ยสินั่งเก้าอี้อีหลีติ โอ
ปล่อยมันโลด้เถียงปล่อยมันเลยมันอันนี้เองมันได้
ไปแล้ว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 นี่ อยู่ใกล้แม่ดีกว่า
อยู่กับแม่นะ
อยู่กับแม่ดีกว่า หนูอยู่กับแม่ดีกว่า
ดีเนี่ยแต่ลูกมันล้มมัน มันบ่ อันนี้
อืม
บ่ตื่นปานใดแม่
อยู่กับแม่ก็ยืนหลับเอาครับ อืมขอเสียงหน่อยเร็ว อ้วน ยังไงล่ะ
มันมักจับ
<laughs> สิกินหญ้า
มาแนวแขนใส่ปาก
พ่อเสมผมสิกินหญ้า เออผมสิกินหญ้า ผมจะกินหญ้าครับพ่อเสม พุ่นพุ่นเขียนให้พ่อพุ่นไปแล้ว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 
จะไปไป
ไปแล้วไปแล้วหานมกินแล้ว เอฟ ซี หานมแล้วหานม
หา หาเปิดนมมันลง
หานมแล้วหานมกินแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวมา ไอ้ตัวขาวๆเรียนดีกว่า ไปไปไป นี่เดี๋ยวมาตัวนี้
ไปแล้ว จะดื้ออีหลีได้เพิ่นนี่ ความซนมาที่หนึ่งครับ ความซนต้องมา กินนมแล้ว เข้าเต้าแล้วเข้าเต้าแล้ว โอ้ดูท่ากินนมครับท่ากินนม เราต้องดูฝั่งนี้ครับ เอฟ ซี เปิดขาลูกเปิดขา
เดี๋ยวหมาเห็นหมาข้างหลัง
เรียบ เสียงดูดนม ได้แล้วเดินเสียมได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ออกแล้ว เอา เอาลูก เออเออเอ้ยได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว เฮ้ยเนาะ <laughs> ดูหมดแล้ว
ไม่ต้องบอกมันนานเลย
นี่มันมันหลัง
แล้วคิดเรื่องของเลย
เอาหันไปกินเองได้
เอ
กินเองบ่ได้เลย
อ ดูเสียงดูด หนูกินนมแล้วครับกินนมแป๊บหนึ่งเพิ่มพลัง
นี่มันเริ่มลาย ลายดีที่สุด
เดี๋ยวจะพาพ่อพ่อวิ่งวิ่งเล่นแล้ว
ออกเต็มสูหูเลยนม
เริ่มไล่แล้วดิ
นมเริ่มเลย
อิ่มแล้ว
บ่ทันอิ่มดอกสิไปดูสาขาหลัง
ว่า ตาไปข้างล่าง
เสียถอยเลย บ่มีเดินหน้าเลยถอยอย่างเดียว
<laughs> ใช้ตะเกียบถอยอย่างเดียวเลย
สุดท้ายเขาครับ จับเขาบ่ได้จับถอยเลย แย่งขี้แห้ง
ก็กำลัง กินนม
เอาโห แต่ไม่เดียวเออ อืม
เจ้าตัวเล็กเรากินนมบ่อยครับผมกินนมเก่งด้วย
ก็ยังบ่ฮู้
กินนมเก่งแท้ลูก
เนื้อหวานบ่
หือคือกินนมเก่งแท้
เอา
สายตานี่แนมนมหรือแนมกล้อง <laughs>
แนมทั้งนมแนมทั้งกล่อง
ดูสายตาครับเอฟ
เอา
ซี ตาใสแป้วเลย
เอาเอาเอา
เอาแม่มูเฮา เอ้ยให้ลูกกินนมก่อนลูกให้ลูกกินนมก่อน โอ้เสียงดูดนมไหม เสียงมันกินนมไหม นี่ นี่เป็นครับดูขาครับขายาวมากเลย เอา
เอา ลูกชนะเว้ย พ่อนั่นที่แน่
<laughs>
ลูกเข้าไป
กินนมนานครับกินนมนานหิวแล้วเจ้าตัวเล็กเราหิวนมมากแล้วครับ อ๋ออิ่มยังลูก อิ่มยังครับ อิ่มยัง ยังยังยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม อิ่มยังลูกอิ่มยัง อิ่มยังครับ เอออิ่มละ อิ่มละ ไปพาผมไปวิ่งเล่นหน่อย
นี่บ่
มาเต ยพาผมไปวิ่งเล่นหน่อย
ไป วิ่งเข้าไปนะ
มาเตยพาผมไปวิ่งเล่นหน่อย เห็นไหมนะเห็นไหมนะ นี่ไงครับนี่ พาผมไปวิ่งเล่นหน่อยพ่อเตย นะ โอ้คนเฮา ยังไม่อิ่มครับ ขอเพิ่มพลังอีกแป๊บนึง นี่นี่ เออ อืมอืมเดี๋ยวจับ
กินเล่นนะกินดีๆกินดีๆ กินอิ่มแล้วก็นอน
เออออกไป แอดเทยออกไป
สีฟ้า
เออ
เออ
เมโมใจเย็นครับเมโม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินยาค่อยๆครับกินยาค่อยๆ โอ้โอ้
กินแล้วบ่ มันเป็นยัง
อิ่มยังครับอิ่มยัง อิ่มแล้ว
ตกใจแม่ตี
<laughs> ตกใจแม่ตีสับปะรดหรือเปล่า โอ้ย แม่ตีแห้งหลายแม่โม เอ๊ะเอ๊ะดูท่าทางครับดูท่าทาง อยู่กับพ่อเตื่อยพ่อของพี่อรไทยนะครับผม อะเอ เด็กน้อยจอมสน เอ๊ะกางหูใส่เลยปะ
ฟังเสียงหมานี่เนาะ
<laughs> กางหู กางหูให้ยังลูกหื กางหูทำไม กางหูให้ยังครับ หื กางหูให้ยังลูก ผ้าห่มตก อ้วนครับตัวดำ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
กินหลายก็จะนอนอยู่ดอก เอาเป็น
อืมอืม อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้กับช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะครับ ก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมคืนหนึ่งกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย